สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ <laughs> ไม่รู้รับชมหรือรับฟังนะครับ ก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับการกู้เงินนะครับของออมสินนะครับ สำหรับสินเชื่อเสริมพลังรากนะครับ ฐานรากนะครับของออมสินนะครับ กู้ ห้าหมื่น นะครับ สำหรับผู้มีรายได้ประจำนะครับ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าพวกค้าอิสระประมาณนั้นนะครับ ก็คือหลายท่านอาจจะดูแบบงงๆนะครับ ดูหลายคลิปแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับทำไมเออผมถึงเข้าแอปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับ วิธีทำนะครับ ง่ายๆสั้นๆ แล้วก็ได้ได้ผลเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วก็อนุมัติเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเปิดบัญชีที่ออมสินนะครับ ก็สักห้าร้อยหรือร้อยนึงก็ได้แล้วแต่นะครับ เอกสารก็มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการทำก็จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่หรอก แต่มันจะเข้าคิวนาน เพราะว่าเพื่อนๆต้องไปแต่เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าคนเยอะ ช่วงนี้คนเยอะมาก คิวก็คือถ้าถึงบ่ายสองปุ๊บธนาคารเขาจะปิดไม่ให้รับเลย คนไปเปิดบัญชีแห่ไปเปิดบัญชีเยอะมากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆก็ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับ การเปิดบัญชีก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ บัตรประชาชนใบหนึ่งไปถึงเขาก็จะกดบัตรคิวให้ แล้วก็พอถึงคิวก็ไปกรอกพวกที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่สำคัญที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันนี่แหละ ไม่ใช่ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็กรอกลงไปนะครับ เพราะว่าเขาจะดูพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เราได้รับผลกระทบไหมจากโควิดนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าปัจจัยหลักนะครับ ที่ทำให้เงินกู้ของเราผ่านด้วยนะครับ คือคือถ้าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงหรืออะไรประมาณนี้มันก็อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าทั้งประเทศมันก็จะมีสุ่มเสี่ยงมากสุ่มเสี่ยงน้อยประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ธนาคารเขาจะพิจารณานะครับ ส่วนเอกสารนะครับ อื่นๆไม่มีเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามแค่ว่าทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็มีหน้าที่เซ็นเหมือนกับว่าสำเนาถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดบัญชี แล้วก็ฝากเงินเข้าบัญชีไปนะครับ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เปิด MyMo แอป MyMo ให้ด้วยนะครับ แอป MyMo ก็คือแอปที่เป็นเหมือนแอป Banking ของธนาคารทั่วๆไปครับ แต่นี่เป็นของออมสินนะครับ เพื่อเราจะกลับมาลงทะเบียนเองที่บ้านนะครับ ก็คือเราเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะเปิดแอป MyMo ให้ เพราะว่าถ้าไม่มีบัญชีธนาคารอย่างเงี้ยนะครับ คือเราไม่ได้ไปแจ้งลงทะเบียนหรือแจ้งเปิดแอป MyMo เงี้ยเราก็จะเข้าไปทำไม่ได้นะครับ อยู่ดีๆเราจะโหลดแอปมาแล้ว เออทำไมมันเข้าไม่ได้ ไม่เหมือนใน YouTube ที่เขาทำกัน ก็คือ มันยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปที่ธนาคาร ก็เสียเวลาไปสักวันหนึ่งนะครับ ก็ลองไปดู การอนุมัตินะครับ ถ้าเรากรอกอะไรเสร็จนะครับ คือเราไปที่ธนาคารเสร็จกลับมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ ที่อยู่หน้าบัตรของเรานั่นแหละ เข้าไปปุ๊บ มันก็จะถามรหัส โอ ที พี อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ลง Gmail นะครับ สำหรับคนที่ไม่มี Gmail ก็ไปหา Gmail ก่อนนะครับ Gmail ก็จะอยู่ในโทรศัพท์ของเรานั่นแหละ ก็เปิดดู จะอยู่ใน Google ตรงหัวมุม Google นะครับ หรือไม่ก็จะอยู่ตรงไอ้คำว่า Gmail นั่นแหละ เป็นแอป Gmail แต่ละเครื่องจะมีนะครับ ก็ลองดูแล้วก็จดไว้ เพราะว่าโทรศัพท์ทุกเครื่องจะมี Gmail นะครับ ถ้าไม่มีมันจะเข้าไม่ได้ คือจะเล่นโทรศัพท์เข้า Google อะไรไม่ได้ ก็มันจะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็เพราะว่ามันจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่โทรศัพท์ของเราสองครั้ง แล้วก็ไปที่ Gmail หนึ่งครั้งเพื่อยืนยัน Gmail นะครับ จากนั้นเขาก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกลงไปอย่างเลขหลังบัตรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู แต่ว่าผมจะบอกแค่ว่ามันไม่ได้ทำยากอะไรนะครับ ก็กรอกตามเข้าไปเสร็จแล้วก็กดยืนยันยินยอมแบบเหมือนกับว่าเรายินยอมให้เปิดเผยอะไรประมาณนี้แหละ เปิดเผยให้เขาสามารถเช็คดูว่าเราติดเครดิตอะไรหรือเปล่า มีเครดิตอะไรไหมประมาณนี้นะครับ จากนั้นไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็มี เอส เอ็ม เอส ตอบกลับมาว่าผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่ MyMo แล้วครับ เข้าไปดู มันก็จะมีเงินเด้งเข้ามาให้นะครับ ที่แอปนี้ จากนั้นเราก็จะโอนออกไปที่บัญชีอื่นก็ได้นะครับ ไม่ได้ยาก ก็ทำเหมือนแอปทั่วๆไปนั่นแหละครับ ก็คือจะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังงงๆอยู่นะครับ อยากจะกู้เงินเพื่อจะมา เหมือนกับว่าเป็นทุนสำรองหรือว่าใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ เจอสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้าสงสัยยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้เพราะว่า ผมก็มือใหม่หัดทำคลิปนะครับ มันก็ไม่ ไม่ชำนาญเท่าไหร่ แต่ว่า อันนี้คือคือเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้ ได้เข้าใจง่ายๆนะครับ คืออาจจะดูหลายๆคลิปแล้วยังงงนะครับ ก็ลอง ไปทำดูนะครับ ไปที่ธนาคารก็ลองไปทำดู เผื่อจะได้ผ่านนะครับ เผื่อจะได้มีเงินสำรองใช้นะครับ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ